สวัสดีครับพบกันกับ 7888 อีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะ เอาพอดีได้เสือ ได้ สมิงเหล็ก ดีกว่าเนาะเรียกสมิงเหล็ก เสียข่าม เสือกินวิชาครับของหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโร อันดับแรกน้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยครับเนาะครับผมขอฝากด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเนาะครับ เนาะ น้องจะได้หาสิ่งอะไรมาให้ชมให้ดูครับผมเนาะ ราคาหน้าวัดก็ งานไหว้ครูครับสร้าง500องค์ราคาหน้าวัดก็500 บาทครับผม ราคาวัดเนาะเปิดให้บูชา วันที่12เป็นงานไหว้ครูครับผม งานบวงสรวงงานไหว้ครูอันนี้ ไลน์ติดต่อผมนะครับอันนี้ Facebook ผมเนาะใครอยากซื้อขายอยากสอบถามอะไรก็ทักมาได้ครับผมเนาะ น้องรับประกันแท้ 100% นะครับอันนี้เนาะ อันไหนที่น้องไม่กล้ารับประกันก็ แนะนำมาได้นะครับอันไหนใครมีความรู้มากกว่าผมก็ช่วยแนะนำมาก็ได้ครับผมเนาะผมกราบอันดับแรกผมขอกราบขอบพระคุณพวก พี่ๆเนาะที่เป็นลูกค้าผมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับกับบางคนเขาแนะนำผมมาเนาะว่าตำหนิ ไอเหรียญนั้นเหรียญนี้เป็นไงเนาะครับผมต้องกราบขอบพระคุณด้วยครับผมเนาะ อาจจะจำชื่อไม่ได้เนาะครับ ว่า ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันไปเนาะครับพี่เนาะ มาเรามาชมอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้ยังไม่ได้เลี้ยงเดี๋ยวผมจะ อันนี้ให้ดูผมจะไอ เขาเรียกว่าอะไรมาคุยกันเรื่องเสือเสียข่าม เสือกินวิชาสมิงเหล็กดีกว่าอันนี้จะเป็นรุ่นที่น่าจะเป็นที่3ของหลวงพ่อนะครับอาจจะหรือที่4ก็ได้ถ้ารวมจะมีออกของสอพยัคฆ์มั่งผมก็ไม่แน่ใจ อันนึงผมก็ไม่แน่ใจเนาะเขาจะนับหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เพราะของผมมันมี เนี่ยนะแป๊บนึงครับผม เสร็จเนาะ ของผมนี่ครับ เสร็จ ผมอันนี้จะเป็นรุ่น2มั้งครับว่าจะมีรุ่นแรกนี่ผมยังไม่เคยเห็นเลยรุ่นแรกอันนี้รุ่นแรกหรือรุ่น2เนี่ยผมจำไม่ได้ ว่านานๆจะ สร้างทีนึงนะครับไม่ใช่ว่าจะมีทุกปีนะครับนี่ครับอันนี้ผมเคยมีทำคลิปชมให้ชมเลยเนาะอันนี้ข้างในจะมีตะกรุดเนาะ จะฝังตะกรุด อุดเทียนชัยเนาะครับแต่พอดี ลืมขอเทียนหลวงพ่อมาอุด พอดีของผมมันเจอแดดร้อนนะครับเขียนยันจานยันครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องการเลี้ยง มีคาถาเนาะครับเดี๋ยวคาถานี่ เดี๋ยวผม แป๊บนึงพี่ผมขอเปิดดูก่อน ว่าผมได้บันทึกไว้ไหม เซียข่ามตอนนี้ก็ราคาไปก็เป็นพันแล้วครับผม เนาะ เซียข่ามนี่จะเป็นเกี่ยวกับ เสือกินวิชาก็คือพวกวิชาที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีต่างๆรอบตัวเรานะครับจะเป็นช่วยปกปักรักษามหาอำนาจนะครับผม เนาะ บางคนเขาก็ เห็นเป็นเสือเป็น เงาเนาะใหญ่ๆ ตามตัวเราไปนะครับผมบางคนนะบางคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมียานมีอะไรครับผมเนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับขออนุญาตแกะชมเนื้อเสือเนาะ ครับ อันนี้ผมก็ตัดสินใจอยู่ครับว่าผมจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงเพราะผมมีตัวหนึ่งแล้วเนาะ นะครับ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเนาะ ว่าอันนี้เสือกินวิชาพวกวิชาต่างๆลมเพลมพัดอะไรเงี้ยป้องกันเราได้ครับผมเวลาลมเพลมพัด ยาแฝกยาเสน่ห์อะไรถ้าเขาทำคุณใส่เราของไม่ดีใส่เราอะไรเงี้ยครับผม เนาะ ของไม่ดีใส่เรา คาถา เดี๋ยวคาถานี่ผม ไม่ได้นี่เลยไม่ได้บันทึกเลยเนาะ เดี๋ยวผมก็ลืม เนาะอันนี้เรามาชมเสือดีกว่า ครับผมอันนี้วิธีการเลี้ยงก็คือ เขาจะมีคาถาให้ครับผม นี่ครับ มีคาถาอันนี้เป็นเสือไม้พญางิ้วดำเสือตัวเล็ก ครับรัศมี การปกปักรักษาเขาว่าประมาณ300เมตรหรือ500เมตรเนี่ยแหละผมจำไม่ได้เนาะครับอันนี้จะเป็นไม้พญางิ้วดำข้างล่างอุดมวลสาร ครับผมเป็นผงมวลสารแล้วก็มีโค้ดหน้า สมิง นี่ครับโอ้ไม่เห็นวะ นี่ครับเป็นโค้ด นี่ครับด้านข้างนี้จะเป็นตัวยันนี่ครับจะแกะเป็นตัวยันอันนี้ก็ยัน นี่ก็ยันครับผมยันข้างหลังนี่เป็นยันหมดเลยครับ เขียนเป็นตัวยันเนาะ อันนี้ก็ยันอันนี้แช่ น้ำว่านนะครับ นี่ครับหอม หุยๆเลย นี่ครับดูตัวเสือหน้าเสือแบบยังดุยังโหดครับผมเสือกินวิชาเนาะ นี่ครับ ก็เลี้ยงก็เหมือนเลี้ยงประมาณเหมือนตัวนี้ครับเหมือนตัวแรกตัวสองเนาะ เลี้ยงเหมือนทุกตัวเพราะว่าเป็นวิชาเดียวกันนานๆท่านจะออกทีนะครับไม่ใช่ว่าจะออกทุกเดือนทุกปีนะครับนี่ครับ ผมก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับผมนี่ครับ การแกะสวยงามแต่ละตัวจะไม่อาจจะ อันนี้ครับผมจะมีตัวคูฝังตะกรุดเนาะเป็นไม้ขนุนอันนั้นเงินไม่ถึงผมเลยเอามาไม่ได้ <laughs> อันนี้วิธีการเลี้ยงนะครับ จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อสดเนาะเนื้อสด เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อวัว เนื้อควายอะไรก็ได้เป็นเนื้อสด ตัดเป็นชิ้นเล็กๆหรือชิ้นเท่ากับฐานก็ได้เนาะครับ เท่ากับฐานก็ได้เนาะ เท่ากับฐานนะครับ ตั้งนะโม3จบ แล้วก็ท่องคาถา ของเสียขามไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลง หรือว่าถ้าใครอันนี้ก็สอบถามมาก็ได้ครับผมพอดีผมไม่ได้บันทึกไว้ ก็ท่องคาถาประมาณ3จบหรือ7จบนะครับ3 5 7นะครับแล้วแต่ก็ลองดูท่องคาถา อมเนื้อนะครับอมเนื้อผมลืมบอกไปอมเนื้อไว้ในปากแล้วก็ท่องคาถาเนาะบางคนก็ว่าแตะลิ้นก็ได้ครับแตะที่ลิ้นเอาไว้ในปากแล้วก็ เอาวางบนจานเนาะแล้วก็เอาฐานเนี่ยตั้งทับเนื้อไว้แบบนี้ นะครับ หรือจะเอา บางคนว่าเอาใส่ปากเสือก็ได้เนาะเอาใส่ปากเสือเพื่อเสือจะได้จำเขาเรียกว่าอะไรจำเป็นกลิ่นเป็นลักษณะของเราแล้วเขาจะติดตามเราไปนะครับ ถ้าใครเลี้ยงแล้วนี่จะไม่สามารถส่งต่อได้นะครับส่งต่อได้แต่วัตถุเนาะแต่พุทธคุณแต่เสือนี่จะไม่ไปนะครับผม เนาะ พุทธคุณจะไม่ไปด้วยเนาะเสือจะอยู่กับเราเนาะจิตวิญญาณเสือจิตวิญญาณของ เสียขามนี่จะอยู่กับเรา นะครับ จะไม่ไปไหน บางคนที่ว่า ไปอันนี้บางคนเขาก็จะเห็นเป็นเสือ หรือเป็นเงาใหญ่ๆเนาะ เงาพยัคฆ์ใหญ่ๆ วิ่งตามเราไปเนาะ ซึ่งไปดูแลก็เหมือนผมว่าคล้ายๆวิชาพวก ควายธนูเนาะแต่ว่าคนละแบบกันเนาะควายธนูก็ต่อสู้เนาะอันนี้จะเป็นเสือกิน จะกินของไม่ดีของอัปมงคล อาถรรพ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนาะ ปกปักรักษามหาอำนาจเสริมมหาอำนาจของคนพกติดตัวก็ได้ครับผมนี่ครับเราพกไปไหนมาไหนก็ได้ครับผมบางคนมีเป็น10เลยครับ อันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณเดี๋ยวนี้ก็1,200 1,300แล้วครับเนี่ยครับ ราคาแพงครับอีกหน่อยคนก็ตามหาครับผมเพราะว่าสร้างน้อยสร้าง500ครับผมก็เหมือนตัวนี้ครับผมอันนี้ก็ไป 3-4 พันนะครับเนี่ย บางคนก็สร้าง บางคนก็เก็บไว้บางคนก็เลี้ยงครับผมเพราะมันคนต้องการเยอะนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อทักหาผมได้นะครับ ผมฝากสุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณครับ